สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนนะคะ พลังรักพลังเงียบ เอฟ ซี ทุกบ้านทุกหลังของน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยรัตนาพรของเฮา เอาละค่ะมื้อนี้ครูลีก็เข้ามาทักทายเฮาไปชมคลิปบางช่วงบางตอนของพ่อกานต์ชัยแหน่เด้อค่ะ ที่เพิ่นบอกมาจักงวดจักงวดพี่น้องเบิ่งเบิ่งผู้ใดหมานแหน่ค่ะ
ได้ซื้อใบหนึ่ง สุขสันต์วันปีใหม่เด้อจ้าลาขอให้พ่อพ่อแม่แม่สุขแม่นว่ามันออกสามตัวตรงผู้บ่มีบุญก็บ่ถือเลย นี่แหละครับใบแบงค์ที่ทุกคนรอคอยนะครับผมนะแบงค์ที่ทุกคนรอคอยนะครับ
ใดน้อพี่น้องได้เบิ่งธนบัตรแล้วเกิดความรู้สึกจั่งใดนะคะครูลีก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่หนึ่งเก้าสองแต่บ่ได้ซื้อสองหนึ่งนะคะพี่น้องคะผู้ใดหมานแน่น้อผู้ใดโชคดีแน่เนาะค่ะเนาะอ่าบางคนก็ถูกเต็มๆเลยยี่สิบเอ็ดรับเต็มๆได้ค่าขนมเนาะค่ะเนาะลูกสาวให้สามงวดติดกันแล้วเดะพี่น้องมันก็แล้วแต่โชคไผโชคมันเนาะค่ะเนาะผู้ใดได้โชคก็ขอแสดงความดีใจนำ วาจาอีหล่าน้อยนี่ศักดิ์สิทธิ์แท้ใดบ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อพี่น้องเด้อถ้าได้โชคกับน้องแล้วก็ดีใจนำนะคะอ่าวันที่สิบสองสิไปแสดงอยู่ปรานบุรีไผบ่ไปอีหล่าสิไปผู้เดียวพี่น้องจำคำนี้ได้บ่อีหล่าเว้าขึ้นมาปรากฏว่าออกเลยค่ะไผสิคิดเนาะพี่น้องเนาะออกสองหนึ่งบนแล้วสิมาออกล่างครูลีก็คิดคิดหลายเนาะค่ะเนาะอันเลขแบงค์ลูกสาวออน้องอุ๋งอิ๋งให้ไว้นะคะให้พ่อกานต์ชัยเนาะพี่น้องก็คือสิเห็นครูลีให้เบิ่งแล้วท้ายมันก็คือหนึ่งเก้าสองเนาะค่ะเนาะสองหนึ่งเก้าสองอันถ้าแม่นรู้จักตัดรู้จักเล่นถูกแท้แน่นอนนะคะเนาะโอ้ยงึดหลายเนาะพี่น้องได้เงินก็สิโอนให้ผู้ใดหมานผู้ใดมีโชคก็โอนให้ลูกสาวเด้อนะคะอันบ่เป็นหยังดอกบ่ถูกงวดหน้าก็ยังมีค่ะนะคะพี่น้องยังมีโอกาสบ่ต้องไปอันอยู่ทีมนะคะน้องเพิ่นก็สู้เด้ค่ะน้องเพิ่นสู้สู้นะคะปรากฏว่าเนาะเนาะออกอ่าหนึ่งสองหนึ่งเก้าสองนะคะเนาะบางคนก็ได้ห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ได้หลายนะคะก็ได้เห็นอีกนะคะนอกจากนั้นแล้วอีหล่ายังได้ไปเขียนใส่รถพ่อฮักจ้าน้องเขียนไว้ว่าสามหกหนึ่งแปดก็ซื้อ พ่อฮักเพิ่นไปซื้อสามหกแปดกับหกหนึ่งแปดเพิ่นก็ได้อยู่ได้ล่ะพี่น้องบางคนเพิ่นฮู้จักซื้อเนาะส่วนเฮานี่ตรงโพดเนาะค่ะเนาะอ่าเลขสามหกกระบะทะเบียนรถตัวเองหนึ่งสี่กลับไปศรีสะเกษในวันที่สิบหกฮอดบ้านบ่ายสามโมงพอดีเด้พี่น้องเลขก็ออกสี่โมงแลงเนาะค่ะเนาะโอ้ยอันรถตู้ของอีหลาจะแม่นคักยังอีกหนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะคะอีหลาน้อยก็สิไปแสดงอยู่อ่าบุรีรัมย์นะคะบ้านใหม่ชัยพจน์เด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้เข้าไปให้กำลังใจนะคะไปเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งจอบเบิ่งเด้อจอบเบิ่งเด้อว่าอีหลาสิเว้าความใดอีหลาสิเขียนโตใดหาหมานสุคนขอให้มันหมานขอให้ปังๆนะคะคิดดีคิดบวกมั่นใจว่าถูกแท้แน่นอนพี่น้องคะถูกแท้แน่นอนนะคะบ่ถูกมื้อหนึ่งก็ต้องถูกมื้อหนึ่งหลังหวยออกแล้วเป็นจั่งใดพี่น้องบ่ต้องเสียใจนะคะยังมีโอกาสนะคะยังมีโอกาสที่จะได้อีกนะคะเนาะบรรยากาศก็ดีนะคะซื้อเอาขนลุกค่ะขนลุกนำนะคะอยู่อยู่วัดท่าเสาน่ะก็อุ้ยคนหลายสะออนคนเด้อพี่น้องคนหลายหลายอีหลาน้อยนี่บ่แม่นธรรมดาอีหลาอุ๋งอิ๋งมีทุกทิศทุกไทยทั่วโลก FC แฟนคลับ FC ของอีหลาน้อยนี่หลายหลายนะคะเขามั่นใจในโตอีหลาแฮงนะคะเขาถ้าจอบเอาได้พี่น้องถ้าจอบเอาเด้อถ้าจอบเอาขอเป็นกำลังใจเอาที่สำคัญขอให้วาจาอีหลาน้อยศักดิ์สิทธิ์นะคะสาวส่ำน้อยคอยฮักตอนนี้สี่ล้านวิวคุลี่ก็อยากสิขอให้น้องอุ๋งอิ๋งให้ได้ห้าล้านวิวต้อนรับปีใหม่ให้น้องเด้อพี่น้องเด้อซอยกันซอยกันเด้อค่ะก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมคลิปเบิ่งว่าวาจาของอีหลาน้อยศักดิ์สิทธิ์บ่แล้วก็การให้เงินกับพ่อกานต์ชัยสามงวดแต่เอาบ่เป็นถ้าแม่นถูกเขาก็ว่าผีปอบถูกงวดเนาะค่ะเนาะถูกงวดเว้นงวดก็ขออวยพรให้พี่น้องจงโชคดีต้อนรับปีใหม่ให้มันมานสุคนนะคะเบิ่งเด้อถ้าจอบเอาพี่น้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนให้โชคให้ลาภสุขภาพก็มานำให้ร่ำรวยเงินทองขอให้มีลาภจากการเงินก็มีแม่ฮักพ่อฮักนะคะคุลี่ได้ไลฟ์สดมื้อเช้าถามว่าผู้ใดโชคดีแน่ก็มีแม่ฮักคุลี่จะบ่ขอเอ่ยชื่อนะคะเพิ่นหมานเพิ่นได้เลขสามโตนะคะพี่น้องคะก็คือแปดหกสามได้ สามพัน คูณ สามพัน พุ่นได้พี่น้องเพิ่นก็ได้โอนเงินให้แม่น้อยอุ้ยดีใจนำค่ะอ่าแล้วก็ที่สำคัญรถตู้อีหลาน้อยพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่หกสามหนึ่งสี่พี่น้องเอ้ยจะแม่นคักเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็อัน ของอีหลาน้อยนี่บ่ต้องห่วงเลยเด้พี่น้องคะถ้าสมมุติว่าเฮามีโชคนะคะแต่ว่าบ่มีก็บ่เป็นหยังงวดหน้ายังสู้กันใหม่ได้เด้อเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอ่าตัดซื้อไปนะคะถ้าแม่นเฮารูดมันก็หลายโตเนาะพี่น้องเนาะบางคนเพิ่นมีเงินน้อยเพิ่นก็ได้น้อยนะคะบางคนเพิ่นมีเงินหลายแบงก์สามใบพ้อกานต์ชัยเคลียร์ทุกใบเลยพี่น้องสังเกตบ่นะคะหวยออกรถพ่อเอกเต็มๆเลยหกสามค่ะพี่น้องนะคะอันมื้อนี้เนาะค่ะเนาะน้องเพิ่นก็ไปซื้อศาลพระภูมิเด้พี่น้องนี่ล่ะค่ะวาจาอีหลาน้อยนะคะศักดิ์สิทธิ์แรงนะคะลูกสาวบอกอิหยังถ้าจอบฟังเอาเด้อพี่น้องเด้องวดหน้าก็แก้มือใหม่เด้อบ่ต้องไปย้านนะคะงวดหน้ายังมีอย่าลืมเก้าสองสองเก้านี่บ่ทันได้ออกเด้พี่น้องครูลีก็จัดสองเก้านำเด้ค่ะแต่มันบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเล่นแต่ลอตเตอรี่เนาะค่ะสุดยอดเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่นบ่คะวาจาของน้องนี่แน่นอนเด้ค่ะเนาะงวดหน้าเอาใหม่นะคะสู้กันใหม่นี่ล่ะโชคไผโชคมันเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีโชคก็ขอแสดงความดีใจนำนะคะเบอร์รถนะคะหกสามหนึ่งสี่นะคะแล้วก็ยิ่งใกล้อีกบ่จักมื้อก็จะขึ้นบ้านใหม่น้องวันที่หนึ่งอ่ามกราคมนี้นะคะวันที่หนึ่งมกราเราไปชมว่าน้องไปซื้อสะอาน้องนี่เว้าหยังนี่ศักดิ์สิทธิ์คักแท้ใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมคลิปเบิ่งว่าวาจาของอีหลาน้อยศักดิ์สิทธิ์บ่แล้วก็การให้เงินกับพ่อกานต์ชัยสามงวดแต่เอาบ่เป็นถ้าแม่นถูกเขาก็ว่าผีปอบถูกงวดเนาะค่ะเนาะถูกงวดเว้นงวดก็ขออวยพรให้พี่น้องจงโชคดีต้อนรับปีใหม่ให้มันมานสุคนนะคะเบิ่งเด้อถ้าจอบเอาพี่น้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนให้โชคให้ลาภสุขภาพก็มานำให้ร่ำรวยเงินทองขอให้มีลาภจากการเงินก้อนใหญ่รางวัลที่หนึ่งมาเด้อค่ะสวัสดีค่ะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี เจ โอ วัน Official ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ